โอ้ น้ำเต็มนาเลยครับ สวัสดียามเช้าครับ โอ้หลังจากฝนตก ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ เพิ่งจะมาหยุดวันนี้ ตกตั้งแต่เมื่อ คืนก่อนนะครับ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนอีก เมื่อวานทั้งวันเนี่ยนะครับ มาดูสภาพครับ น้ำเต็มนานะครับ เช้า วันอังคารนะครับ วันนี้ ครับ วันนี้ก็จะพาไปดู ไซที่เราดักไว้เมื่อคืนนะครับ ไม่ดักไว้เมื่อวานนะครับ ตอนเย็นไม่ใช่เมื่อคืน สำหรับวันนี้ก็ ไม่น่าจะมีหวังอะไรมากมายเพราะว่าน้ำก็ ไม่ค่อยไหลแล้วนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานก่อนน้ำยังไหลอยู่ครับ ก็มีปลา ขึ้นมาตามน้ำไหลนะครับ สำหรับวันนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยไหลแล้วครับ เพราะน้ำก็เริ่มหมดแล้ว แวะดูกบสักนิดหนึ่งนะครับ ลูกกบ วันนี้ ไม่ตายนะครับ หลังจากผ่านไป ว่ามีตายอยู่ตัวหนึ่ง หรือเปล่า ไม่ตายตัวหนึ่ง ก็เพิ่ง เลี้ยงนะครับยังไม่มีประสบการณ์ก็ทดลองปล่อยไป ห้าร้อยตัวนะครับ ก็ แรกๆก็ตายทีละสี่ห้าตัว ทีละสี่ห้าตัวสี่ห้าตัวครับ ประมาณ ตายทุกวันนะครับ จากที่ เริ่มเลี้ยงมาประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาก็เหมือนกับจะเริ่มจะปรับสภาพได้แล้วก็ไม่ค่อยตายแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ตายไปตัวหนึ่งก็ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ แต่ถ้าห้าหกตัวนี่ ก็ เยอะเยอะเกินไปนะครับห้าหกตัวทุกวันก็หลายตัวครับ ก็หลายตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูไซที่ดักไว้ เมื่อวานนะครับทางโน้น สำหรับกรณีที่ลูกกบตายนะครับก็ ก็ไปดูใน YouTube นะครับก็ หลายท่านหลายคนก็ บอกครับตามกลุ่ม คนเลี้ยงกบอะไรก็ประมาณว่าท้องอืดนะครับ ท้องอืด อาหารไม่ย่อยอย่างเงี้ยครับ ลำไส้อักเสบครับ ที่สุดเขาก็ตาย ก็ ยังมือใหม่อยู่นะครับยังไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงก็อยากลองเลี้ยงดูนะครับ หลายท่านก็ให้คำแนะนำมาครับ ก็ขอบคุณครับ มือใหม่อย่างผมก็ จะลองเอาไปปรับใช้ ใน สวนของผมดูนะครับ นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ ครับวันนี้ก็มีลูกสมุนตามมานะครับสองตัว นะครับไอ้ดำกับไอ้แดง เพิ่งเริ่มเลี้ยงกันครับ ได้ประมาณเดือนเดือนกว่าแล้ว ทุกอย่างเริ่มใหม่หมดครับ เพราะว่า หลังจากที่ผมหันหลังให้โรงงานก็ กลับมาอยู่บ้านก็เท่ากับเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยทุกอย่างครับ แต่ แต่ว่า ก่อนหน้านี้ผมก็เริ่ม ลงทุน ทำไว้บ้างแล้วครับเช่นขุดสระเจาะน้ำบาดาลอะไรเงี้ยครับทำไว้ก่อนที่ผมจะออกมาสองปีนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านครับประมาณ ได้ประมาณห้าเดือนแล้ว ก็อยู่อย่างนี้ครับ หาอยู่หากินครับ มีนะมีน้อยเราก็ใช้น้อย คือเรา พยายาม ให้มันสมดุลครับรายรับรายจ่ายมันก็ไม่เหมือนเราอยู่ในกรุงเทพนะ อยู่ในนิคมต่างๆก็ ค่าครองชีพก็สูงนะ นี่ครับ จุดที่ผมใส่ไว้เมื่อวาน น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไหล ไหลไม่แรงเท่าวันก่อนนะครับวันก่อนนี้ตรงนี้ไหลแบบ แรงปลามันก็จะขึ้นมาจากตรงนี้แหละครับ แล้วก็ ไซที่ผมดักไว้ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นลุ้น เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมานะครับผมถ่ายมือเดียวภาพก็อาจจะมีสั่นมีอะไรบ้าง น้ำไม่ไหลแล้วนะครับก็ วันนี้นะครับ สิ่งที่ได้วันนี้นะครับ ปูน้อยนะครับมีแต่ปูน้อย ไม่มีปลาแล้วครับ อย่างที่ผมบอกเลยครับคือว่าน้ำมันไม่ไหลแล้วนะครับก็มาใส่ มาใส่ดักไว้เฉยๆนะครับ มาใส่กันไว้เฉยๆเผื่อฟลุกครับ จากช่วงนี้มันหน้าแล้งครับไม่ใช่หน้าฝนถ้าหน้าฝนเนี่ย น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะครับบริเวณนี้ เราก็ใส่ได้ตลอดครับวันนี้ เป็นแค่ช่วงพายุเข้าครับน้ำก็เริ่มหมด จากตรงนี้ ไม่มีน้ำเลยนะครับตอนพายุไม่เข้าเลยพายุเข้ามา สองคืนกับหนึ่งวันครับน้ำเต็มเลย ครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โชคดีมีเงินใช้ตลอดทั้งปีนะครับ สวัสดีครับ